ผมนายสมพร กลัดล้อมครับเป็นชาวไร่ของโรงงานน้ำตาลบ้านไร่นะครับอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะก็มีพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดในตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบไร่ครับ อ้อยนะครับเป็นพืชไร่ชนิดเดียวที่มีกฎหมายควบคุมมีการซื้อขายระบบแบ่งปันผลประโยชน์ชาวไร่จะได้ส่วนแบ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรโรงงานได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การทำไร่อ้อยนะครับเป็นอาชีพที่มีความยั่งยืนเป็นพืชมหัศจรรย์ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้หลายปีลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายนะมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็เริ่มจากการปรับพื้นที่ก่อนลดการเกิดน้ำท่วมหลังจากเราปรับพื้นที่แล้วเราก็จะใช้ริปเปอร์ระเบิดดานเพราะเนื่องจากว่าดินที่เรามีการเหยียบย่ำไปนานๆทำให้เกิดภาวะการแพ็กตัวครับโดยริปเปอร์จะลึกไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับก็จะทำให้ดินชั้นดานแตกฝนตกมาน้ำก็จะซึมลงไปเก็บไว้ชั้นล่างได้แล้วก็ระบบรากก็จะหยั่งลึกลงไปข้างล่างได้ หลังจากระเบิดดานแล้วนะครับเราก็จะใช้ ยี่สิบสี่ จานพรวนทำให้ดินละเอียดดินจะไม่มีการพลิกหน้าดินนะพอดินละเอียดเราก็จะใช้มินิคอมไบฝังปุ๋ยลึกลงไปประมาณ สามสิบ เซนเพื่อเป็นการล่อรากมีการ mark ร่องนะครับมาทำให้ดินละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ ดำเนินการปลูก พออ้อยเริ่มโตขึ้นรถใหญ่ไม่สามารถเข้ามาทำกิจกรรมในไร่ได้แล้วความจำเป็นต้องใช้รถไถขนาดเล็กหรือว่าเป็นเครื่องมือขนาดเล็กตัวนี้นะครับที่เข้ามาจัดการในไร่อ้อยในอดีตเราใช้คนกำจัดวัชพืชนะครับในช่วงอ้อยโตต้นทุนค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นกำไรที่เราจะได้น้อยลง ข้อดีของรถแทรกเตอร์ยันม่าตัวนี้นะครับโครงสร้าง smooth ในเรื่องของสมรรถนะการทรงตัวเวลาวิ่งเข้าไร่นะอยู่หรือวิ่งระหว่างร่องเนี่ยอัตราเสี่ยงที่ว่าจะพลิกคว่ำเนี่ยน้อยมากกำลังแรงม้าที่ได้ไม่จุกจิกในเรื่องของการทำงานผมโชคดีครับที่ได้รู้จักกับทางเซลล์ของยันม่านะครับที่มีการแนะนำนำรถคันนี้มาใช้ในไร่อ้อยครับ ต้นทุนเนี่ยยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นการกำจัดวัชพืชใช้แรงงานคนหนึ่งคนนะครับจะมีค่าจ้างอยู่ที่วันละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งคนจะถากหญ้าหรือว่ากำจัดวัชพืชได้ประมาณไม่เกินหนึ่งงานเต็มที่ต่อวันแต่ขณะเดียวกันเราใช้รถแทรกเตอร์นะครับยันม่าขนาดเล็กตัวนี้นะมากำจัดวัชพืชนะครับโดยติดเครื่องหางในหนึ่งวันสามารถไถได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สองถึงสามร้อย บาท เราได้พื้นที่ที่มากกว่า นะครับระยะเวลาที่เร็วกว่าแล้วก็ใช้แรงงานคนปริมาณคนน้อยกว่า อาชีพชาวไร่อ้อยนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับเรามีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับทดแทนแรงงานคนผมมองเห็นว่ารถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะครับใช้ได้ทั้งกำจัดวัชพืชฉีดยาให้ฮอร์โมนสางใบพรวนเปิดหน้าดินต้นทุนนะครับก็ถูกลงในการซื้อรถแทรกเตอร์ของยันม่านี้นะครับการผ่อนนะค่อนข้างจะสบายๆผ่อนราคาถูกอันนี้คือสิ่งที่จูงใจต้องขอบคุณทาง ตัวแทนยันม่านะครับที่เข้ามา support และมาดูแลเรื่องนี้ครับ